cái <laughs> này bây giờ nó giá nó nó phải 500000 ตใจรอสักครู่นะครับอีกแม่กด่น้ขวดอนเ้ายังแป๊บไม่หลับนะจับต้น 我来你。